เอเจนต์ที่ ยี่สิบห้า จะเป็น Controller ที่พร้อมสู้ในแนวหน้า จากข้อมูลของคุณจอห์น กอสซิกี้ หัวหน้าฝ่ายเอเจนต์ของ Valorant ได้มีการพูดถึงเอเจนต์คนใหม่ที่ว่า ตามปกติคนที่เล่น Controller จะต้องคอยอยู่แนวหลัง เพื่อจ่าย smoke ให้เพื่อน เพราะถ้าเกิดไปแนวหน้าแล้วโดนยิงก่อน ทีมก็จะขาด smoke คอยช่วยตลอดเวลาที่เหลือของราวนั้นๆ จากจุดนี้เลยทำให้เอเจนต์ที่ ยี่สิบห้า จะเป็น Controller ที่พร้อมสู้ในแนวหน้า แล้วถ้าหากเราลองฟัง voice line ล่าสุดของ Phoenix ก็เหมือนกับว่าเอเจนต์ที่ ยี่สิบห้า จะพร้อมลุยไปกับ Phoenix และมี skill ที่สามารถเกิดใหม่ได้ด้วย
Hey fam, imagine when me and the new kid go on the same mission. Other team's gonna be stressing with both of us coming back to life.
โดยยังไม่มีการประกาศแน่ชัดว่า skill ของเอเจนต์ที่ ยี่สิบห้า จะเป็นยังไงบ้าง โดยคาดว่าเอเจนต์คนใหม่จะเปิดตัวในงาน วี ซี ที Master Madrid ที่จะเริ่มในช่วงกลางเดือนมีนาคมนี้ แต่ก่อนจากกันไปก็มี voice line ที่เกี่ยวกับเอเจนต์ที่ ยี่สิบห้า มาฝากกันอีกนิดหน่อย
Can I just say how much I love the new recruit? I know I like anyone that doesn't break my stuff, but come on. Their sense of fashion. Inspirational.
My friends, good news. The new recruit is now combat ready. Even if they weren't, the radiant power certainly helps.
I keep picturing our newest little troublemaker giving Hourglass the slip, leaving behind an empty body bag. <laughs> Ah, priceless.
อย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เราไว้เจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย